เป็นที่ทราบกันดีว่าณตอนนี้ค่ายยานยนต์ฝั่งแดนมังกรนั้นมีการลุกตลาดไทยมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากผู้เล่นรายเดิมอย่าง เอ็ม จี และผู้เล่นรายใหม่อย่าง Great Wall Motors ล่าสุดมีผู้พบเห็นรถยนต์ของจีนอีกหนึ่งแบรนด์อย่าง Changan ที่คาดว่าจะเข้าทดสอบวิ่งในไทย ซึ่งรุ่นดังกล่าวที่มีการพบเห็นนั้น แม้จะมีการปิดบังโลโก้ของตัวรถ แต่ก็ดูออกชัดเจนว่าเป็นรุ่น Uni -T ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มรถยนต์ เอส ยู วี ระดับท็อปของ Changan Automobile และเป็นหนึ่งในรุ่นรถยนต์ที่มีการดีไซน์ที่สวยงาม มีเอกลักษณ์อย่างมาก ทั้งภายในและภายนอกให้อารมณ์สปอร์ต พรีเมียม ซึ่งก็น่าจะถูกใจวัยทำงานอย่างแน่นอน หากมีการเข้าทำตลาดที่ไทย ด้านขุมพลังของตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาดความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร พ่วงด้วยเทอร์โบชาร์จ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า พร้อมกับแรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์แบบ Dual Clutch เจ็ด สปีด ขับเคลื่อนล้อหน้า และสำหรับราคาจำหน่ายของ Uni -T นั้นเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น หยวน หรือประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทในประเทศจีน แล้วมีเปอร์เซ็นต์แค่ไหนที่ Changan Automobile จะเข้าทำตลาดในไทย สำหรับ Changan Auto นั้นถือเป็นหนึ่งใน top four ของบริษัทยานยนต์ในจีน แม้จะไม่ได้มีขนาดใหญ่เป็นอันดับหนึ่งอย่าง Great Wall Motors แต่ก็ใหญ่มากพอที่จะมีศักยภาพในการเข้าทำตลาดในไทยอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยนั้นตลาดรถยนต์ไม่ได้ใหญ่เหมือนกันกับในฝั่งของประเทศจีน การที่จะเข้าทำตลาดนั้นทางค่ายต้องทดสอบรถ และเก็บข้อมูลให้มั่นใจซะก่อนก่อนที่จะเข้าทำตลาด ซึ่งภาพดังกล่าวที่มีการแชร์ต่อกันมานั้น ก็ยังไม่ชัดว่าเป็นการเข้าวิ่งทดสอบของค่ายยานยนต์ หรือเป็นการนำเข้าจากดีลเลอร์อิสระ แต่หาก Changan คิดทำตลาดในไทยจริงก็น่าสนใจอย่างมาก เพราะว่าไทยเราก็จะมีรถยนต์ระดับท็อปจากจีนมาให้เลือกอีกหนึ่งค่ายนั่นเอง และเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก กดไลค์และกดติดตามช่องของเราเลยตอนนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ